สวัสดีครับพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูเตารีดนะครับเตารีดไอน้ำนะครับถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับตัวกดไอน้ำตรงนี้นะครับสมมุติว่ามันหลุดนะครับหลุดออกหรือมันแตกนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเองได้ง่ายๆเลยนะครับผมเพราะว่า เตารีดแบบนี้นะครับส่วนมากที่เสียก็คือจะมีชุดตัวกดไอน้ำนี่ครับบางทีเรากดทุกวันใช่ไหมครับกดแล้วก็จะดังแตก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 อยู่ตลอดแบบนี้ใช่ไหมครับกดอย่างนี้ แล้วบางทีของเขาแตกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แตกแบบนี้แล้วทีนี้เราเห็นไอ้ตัวสปริงข้างในเห็นไหมครับไอ้แดงๆตรงเนี้ยเป็นกระแสไฟสองร้อยยี่สิบนะครับผมถ้าเราไม่เปลี่ยนระวังไฟดูดนะครับ ไฟดูดหรือว่าไฟรั่วนะครับรั่วลงโครงตรงนี้นะครับมันก็จะสื่อหากันหมดเลยนะครับไฟก็จะดูดเรานะครับผมถ้ามันแตกแบบนี้นะครับถ้ารีบเปลี่ยนได้ให้รีบเปลี่ยนเลยนะครับก่อนที่จะสายนะเห็นไหมครับเอามือแงะนิดเดียวก็หลุดออกแล้วนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นกระแสไฟนะครับ เห็นไหมครับเหล็กตัวนี้ครับ เป็นหน้าสัมผัสนะครับถ้าเราแตะตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเรากดไอ้น้ำใช่ไหมกดตรงนี้แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเหลืองๆทองแดงตรงเนี้ยมันก็จะไปแตะไอ้ตัวข้างในเป็นหมุดเห็นไหมครับ มันก็จะทำให้ไอ้น้ำออกนะครับผมแต่นี่ก็คือแตกนะครับถ้าแตกเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับวิธีเปลี่ยนนะครับบางท่านไม่รู้นะครับว่า มีน็อตซ่อนอยู่ในนี้นะครับมีน็อตซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับไขควงแบนหรืออ่าเหล็กแหลมหรืออะไรก็ได้นะครับแงะนะครับ นี่นะครับ แงะออกแบบนี้นะครับเขี่ยออกมานะครับพลาสติกแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเจอน็อตอยู่ด้านในนะครับเห็นไหมครับ มีน็อตซ่อนอยู่ด้านในนี้นะครับไขควงแฉกนะครับ ก่อนที่จะซ่อมอย่าลืมถอดปลั๊กก่อนทุกครั้งนะครับ อย่าลืมถอดปลั๊กก่อนทุกครั้งเดี๋ยวไฟดูดนะครับ นี่ครับพอเราถอดออกมาเห็นไหมครับ นี่จะมีน็อตซ่อนอยู่นะครับแล้วก็คลายน็อตออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็มาเปิดฝาหลังนะครับ ฝาหลังมันก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตากระปุกน้ำเกลือรุ่นไหนนะครับส่วนมากก็เหมือนกันหมดเลยนะครับข้างในนะครับ แตกต่างกันที่ของจีนกับเกาหลีเท่านั้นนะครับที่ว่า อ่ามันจะไม่เหมือนกันหรือไม่งั้นก็เป็นของรุ่นอ่าเพนกวินนะครับเพนกวินหรือว่าอ่า พวก อี เอส สามร้อยพวกนี้ครับก็จะต่างกันนะครับผม ก็เราก็จะมาเห็นน็อตตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มีน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็คลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ อ่าแล้วก็มีน็อตตรงนี้นะครับ มีน็อตสองตัว พอเราหมุนออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเห็นสายไฟนะครับ นี่นะครับมีสายไฟสองเส้นนะครับสายไฟสองเส้นก็คือสายไฟตัวกดไอน้ำนะครับพอผมดึงตัวกดไอน้ำเห็นไหมครับสายก็จะหลุดออกนะครับเห็นไหมครับมีตัวกดไอน้ำอยู่ตรงปลายนะครับดึงออกนะครับ บางทีถ้าเราเราดึงออกไปแล้วเนี่ยมันติดติดขัดขัดแบบนี้นะครับบางทีไอ้ตัวหัวรูที่อยู่ตรงเนี้ยที่อยู่ข้างในท่อตรงเนี้ยนะครับอาจจะรูเล็กนะครับถ้ารูเล็กเราก็ทำการ อ่ะบีบหัวนะครับใช้คีมนะครับหนีบนะครับ ใช้คีมหนีบหัวตรงนี้นะครับให้แบนนะครับ ไม่ต้องแบนมากก็ได้ครับหนีบนิดนึงพอให้เขายู่เข้าแบบนี้ครับเห็นไหมครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็ดึงนะครับ นี่เห็นไหมครับก็หลุดออกมาแล้วนะครับหลุดออกมาแล้ว ไอ้นี้เราก็เอาตัวของใหม่ที่เราซื้อมาเตรียมพร้อมเนี่ยครับ สอดเข้าไปนะครับ เขาก็จะเป็นรูแบบนี้เหมือนกันนะครับสายสองเส้นนี้เหมือนกันนะครับ เราก็สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปก็จะมีรูเห็นไหมครับ สอดเข้าไปในรูอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้มันติดใช่ไหมครับอ่าอย่าลืมบีบหัวของใหม่ด้วยนะครับ จะได้ไม่ติดเหมือนกันบีบเข้าไปนิดนึงครับไม่ต้องบีบเยอะ อ่ะ มานิดนึงแบบนี้นะครับแล้วเราก็สอดเข้าไปนะครับสอดคู่เลยนะครับ สอดสอดสอดเข้าไปจนไปทะลุข้างหลังเลยนะครับ สอดสอดทำให้รู้สึกติดติดขาดๆแล้วก็ค่อยดัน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 แล้วก็หมุนหานะครับ หมุนหาตำแหน่งแบบนี้นะครับ อ่ะไปทะลุข้างหลังแล้วนะครับสายมาแล้วนะครับข้างหลังนะครับเห็นไหมครับ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวเราค่อยมาหมุนน็อตทีหลังก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็ไปบีบสายนี้ก่อนก่อนที่สายนี้จะหลุดคืน อ่าคลายตัวคืนก่อนนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาหมุนน็อตก่อน อ่ะหมุนน็อตตัวนี้เลยนะครับหมุนคืนนะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ หมุนแค่ตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นเยอะมากก็ได้ครับเอาแค่ตึงมือตึงมือพอนี่ครับอ่ะแน่นแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ปิดตัวประกบตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ บางคนไม่รู้นะครับบางท่านไม่รู้ว่ามีน็อตซ่อนอยู่ในนี้นะครับบางทีใช้งานไปนานๆนะครับหัวนี้หลุดออกมานะครับพอหัวนี้หลุดออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่า อ่ามีน็อตซ่อนอยู่ข้างในนะครับเขาก็ไม่รู้ก็ใช้เทปอ่าดำนะครับพันนะครับบางทีก็เอากาวแปะไปเลยนะครับไม่ได้นะครับอย่าเอากาวไปแปะนะครับ เอากาวไปแปะหรือกาวไปยาอย่างเงี้ยครับให้มันติดพอเวลาเราจะ เปลี่ยนด้ามเตารีดอย่างนี้นะครับมันก็จะมีปัญหานะครับผม เอากาวไปยาตรงนี้ครับ เอาไปกาวไปเทใส่อย่างเงี้ยกาวร้อนกาวตราช้างครับไม่ได้นะครับพอเราวันหน้าถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเนี้ยมันก็ต้องทิ้งทั้งชุดเลยนะครับต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับมันจะแยกกันไม่ได้แล้วถ้าเราไปแปะมันติดแบบนี้นะครับ อ่านี่ก็โอเคนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาต่อสายไฟครับ อึ๊บ ต่อสายไฟนะครับ ก็เหมือนเดิม สายสั้นนะครับ เอาสายสั้นมาตรงนี้นะครับ แล้วสายยาวมาตรงนี้นะครับ สายสั้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าบางบางเตารีดบางตัวนะครับ บางตัวก็ต่อสายตรงนี้สีฟ้านะครับ บางตัวก็ต่อสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แต่อย่าลืมเอาสายไฟเข้าเก็บให้ถูกต้องนะครับ เวลาถอดเราก็ต้องจำด้วยนะครับ สายไหนเป็นสายไหนนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งเส้นนะครับ ส่วนเส้นต่อไปนะครับ เราสอดลงด้านหลังเลยนะครับ สอดลงด้านหลังสายไฟตรงนี้นะครับ สายไฟเส้นสีดำๆนี่ครับ อ้อมไปข้างหลังแบบนี้นะครับ พออ้อมไปข้างหลังแล้วทีนี้เราก็ ค่อยๆเขี่ยหัวสายตรงนี้มานะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นสายไฟสองเส้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ หมุนน็อตเข้าเหมือนเดิมนะครับ หมุนน็อตเข้าไปเหมือนเดิมสายสองเส้นนะครับ ประกบกันไปเลย หมุนครับพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยว เกลียวแตกนะครับผม อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เช็คสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้เบียดตัวไหนนะครับ อย่าให้ไอ้ฝาประกบหรือว่า อ่า ตัวนี้นะครับ มันเบียดกันกับขอบตรงนี้นะครับ ให้เก็บสายไว้ดีๆนะครับผม อ่า ทีนี้เราก็มาปิดฝานะครับ อืม เปลี่ยนไม่ยากนะครับ วิธีเปลี่ยน อ่า ตัวกดไอน้ำนะครับ บางทีมันแตกมันอะไรเราก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องไปให้ช่างเขาเปลี่ยนให้นะครับ มันยุ่งยากนะครับ บางที ไปก็เสียค่ารถค่าช่างอีกนะครับ เปลี่ยนเองได้เลยง่ายๆนะครับ เสร็จ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาลองไฟดูนะครับผม นี่นะครับ เสียบไฟเห็นไหมครับ ไฟติดแล้วนะครับ นี่ไฟติดแล้ว ทีนี้เราก็ลองกดดู เห็นไหมครับ อ่ากดแล้ว นี่เห็นไหมครับ ไอ้น้ำก็ออกแล้วนะครับ ปกติเลยนะครับ กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เห็นไหมครับ พอเรากดทุกครั้งก็ติดทุกครั้งนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับผม เวลา อ่า เปลี่ยน ชุด กดไอ้น้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับผม โอเค ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ